เราอยู่ในเกมมือถือแนวป้องกันหอคอยนะ ผสมกับสร้างฐานเอาชีวิตรอด เราจะได้เล่นเป็นราชานะครับ ต่อสู้กับปีศาจ อันนี้จะเป็นการยิงออโต้นะครับ พอเราเอาชนะได้แล้วนะครับ จะได้เงินมา แล้วก็มาสร้างปราสาท สร้างสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับ พอตกกลางคืนเนี่ย ปีศาจก็จะบุกมาต่อเนาะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า เวฟนะครับ หรือก็คือ ห้า รอบ อันนี้ใช้ skill ไป จะได้จบไวๆ ใครชอบเกมแนวเล่นเพลินๆนะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ต่อไปเราต้องสร้างบ้านนะครับ บ้านเนี่ยจะฟาร์มเงินให้กับเราเนาะ ถ้าเราไม่ได้อัปเกรดเนี่ย ทุกๆวันนะครับ เราจะได้หนึ่งเหรียญ จากเงินสร้างสองเหรียญเนาะ ไปกันต่อ ต่อไปเขาให้เราสร้างป้อมนะครับ ถ้าเราอยู่ข้างนอกเลือดของเราจะลดนะครับ เวลาโดนโจมตี แต่ว่าถ้าเรายิงนะครับ ยืนยิงภายในฐานของเราเนี่ย เลือดมันจะเพิ่มให้นะครับ เหมือนป้อมมันช่วยให้เราฮิวอะ ทั้งโจมตีแล้วก็ฮิวให้กับเรานะครับ ให้เราอยู่ใกล้ๆป้อมไว้ ตัวเกมไม่ได้มีเสียง skill effect เนาะ ตอนโจมตีนะครับ ได้มา สิบสี่ อันนี้ อันนี้เขาให้เราอัปเกรดปราสาทนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เลือดนะครับ อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเหลือเราไปสร้างป้อมมาช่วงแรกๆก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีฐานคนนะครับ มีให้เราอัปเกรดนั่นนี่นะ สร้างกองทัพมาสู้นะครับจบรอบที่สี่ อัปเกรดป้อมไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มีแค่นี้นะครับ ที่เราสามารถสร้างได้ รอ skill cooldown มีโอกาสตายได้เลยเนี่ย ถ้าเราประมาทนะ ตอนนี้เราเล่นจบด่านแรกแล้วนะครับ อันนี้จะปลดล็อกระบบวิจัย อันนี้จะเป็น บูทให้กับพลังโจมตีเรานะครับ แล้วก็พลังฮิล มีเราอัพเยอะเลยนะ สายข้างบนเนี่ยจะเป็นสายโจมตีนะครับ ส่วนข้างล่างที่เป็นรูปบวกสีแดงนี้จะเป็นฮิลเลือด แล้วก็เดี๋ยวเราใส่โค้ดกันนะครับ แต่ตรงฟันเฟืองเนาะมุมบนนะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า บัญชีเรา กดตรงกล่องของขวัญ โค้ดตอนนี้จะเป็นชื่อเกมนะครับ ได้กุญแจมา สิบดอก เอาไว้ทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อน มีระบบการ์ดนะครับ แล้วก็ระบบของสวมใส่ จดหมายไม่ได้มีอะไรเนาะ ไม่ได้แจกของอะไรนะครับ ตรงธงเนี่ยจะเป็นการจัดการพวกกองทัพนะครับ กองทัพของเรา รอบนี้ต้องวิ่งมาไกลเลยเนี่ย สามารถเร่งเวลาได้นะครับ แต่ว่าต้องเติมเงินนะ นึกว่าเร่งฟรีนะเนี่ย มีทั้งหมด แปด รอบ ได้มา สอง บาท บวกกลับบ้านอีกเป็น สี่ บาท ป้อมยังไม่จำเป็นเนาะ เดี๋ยวเราเก็บเงินสร้างกองทัพก่อน อัปเกรดฐาน ตรงนี้นะครับเราสามารถสร้างกองทัพได้ ก็จะเป็น อัศวินนะครับ พวกอัศวิน ดูจากอาวุธได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดาบโล่นะครับ อันนี้จะเป็นขวานโล่ อันนี้จะเป็นลูกตุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นดาบ ดาบแบบดาบเล็กนะครับ ดาบทั่วไปเนาะ อันนี้จะเป็นดาบใหญ่ ฐานพลเนี่ยใช้เท่าไหร่ ใช้สี่ใช่ปะโอเค ได้อันนี้มาแล้วนะครับ นักรบเงา กดธงมาอ่ะโอเค มาประจำตำแหน่งตรงนี้ มาช้าจังเลย ถ้าจะเรียกเพิ่มเนี่ยก็เป็นแปดเนาะ สร้างป้อม ยังไม่สร้างดีกว่า อืม ผมว่าผมเอาไปสร้างบ้านนะครับ มันจะได้เงินเพิ่ม ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ช่วงแรกๆอาจจะง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันน่าจะยากขึ้นนะครับ โอ้โห ทหารจะตายหมดแล้วเนี่ย แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า